สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ พระกริ่งคือพระพุทธรูปขนาดเล็ก มีรูปแบบทั่วไปคือเป็นพระพุทธรูป ประทับบนฐานบัวคว่ำบัวหงาย เฉพาะเพียงด้านหน้าเท่านั้นค่ะ พระหัตถ์ขวาแสดงปางมารวิชัย พระหัตถ์ซ้ายวางบนพระเพลา บนฝ่าพระหัตถ์จะมีหม้อยาหรือผลไม้ที่เป็นยาวางไว้ ซึ่งพุทธลักษณะคล้ายกับพระไภษัชคุรุ จึงเชื่อกันว่าพระกริ่งก็คือพระไภษัชคุรุ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าปางหนึ่งของลัทธิมหายาน เป็นครูในด้านเภสัชรักษาพยาบาล ตามความเชื่อโบราณนิยมนำพระกริ่งมาอธิษฐานแช่ทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็ดื่มกินด้วยความเชื่อที่ว่าจะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ และเชื่อว่าช่วยขจัดภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ประพรมเป็นสิริมงคล ส่งเสริมด้านโชคลาภเมตตามหานิยม การสร้างพระกริ่งเริ่มต้นขึ้นที่ทิเบตและจีน ต่อมานิยมสร้างในเขมร เรียกกันว่าพระกริ่งอุบาเกง หรือว่าพระกริ่งพนมบาเกง ชาวขอมเองก็ได้สร้างพระกริ่งขึ้นมาอย่างแพร่หลาย ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด สร้างเพื่ออุทิศบูชาแด่พระพุทธไภษัชคุรุ ต่อมาพระกริ่งได้เข้ามาแพร่หลายในหมู่ชาวไทยและลาว การสร้างพระกริ่งนั้นนิยมบรรจุเม็ดโลหะเล็กๆเอาไว้ภายในองค์พระ เพื่อเวลาเขย่าแล้วจะเกิดเสียง ใช้เขย่าเวลาสวดมนต์ขอพรจากพุทธองค์ โดยพระกริ่งจะมีสามขนาดก็คือขนาดใหญ่สำหรับบูชาประจำบ้าน ขนาดเล็กสำหรับทำน้ำมนต์แล้วก็บูชาห้อยติดตัว และขนาดองค์ที่จิ๋วลงไปใช้สำหรับบูชาติดตัว ซึ่งนิยมเรียกกันว่าพระชัยวัฒน์ การสร้างพระกิ่งจะใช้นวโลหะ หรือว่าโลหะทั้งเก้าชนิดก็คือ ทองคำ เงิน ทองแดง พลวง ดีบุก สังกะสี ชิน ปรอท หรือเจ้าน้ำเงิน ตามตำราของโบราณอาจารย์แต่ละท่าน พระกิ่งรุ่นแรกที่หล่อขึ้นในประเทศไทย เฉพาะในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์และมีผู้นิยมกันทั่วไป ทั้งเล่าลือนับถือกันว่าทรงคุณวิเศษ สามารถบำบัดโรคภัยให้หายขาดได้ มีตำนานเล่าว่าสามารถที่จะตัดรุ้งให้ขาดจากกันได้ด้วย เรียกกันว่าพระกิ่งปวเรศ ซึ่งพระนามเต็มก็คือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวิริยาลงกรณ์ วัดบวรนิเวศวิหาร ท่านได้ทรงจัดหล่อขึ้น เพื่อทำการแจกจ่ายแก่บรรดาเจ้านายชั้นสูง เรื่องเล่าเกี่ยวกับพระกริ่งที่มีชื่อเสียงแพร่หลายถึงอานุภาพด้านขจัดป้องกันโรคภัย เช่นครั้งสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง วัดสุทัศน์ อาพาธด้วยอหิวาตกโรค สมเด็จพระสังฆราชแพรให้นำน้ำมนต์แช่พระกริ่งถวายให้ท่านฉัน จนโรคบรรเทาหายเป็นปกติ จึงเป็นความเชื่อศรัทธาสืบมาว่า เมื่อรู้สึกว่าดวงไม่ดี มีเคราะห์หรือเจ็บป่วย หากท่านมีพระกิ่ง ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของพระไภษัชยคุรุ พระพุทธเจ้าทางยา ก็ให้อาราธนาทำน้ำพระพุทธมนต์ดื่ม รด อาบ แล้วอธิษฐานให้หมดเคราะห์ พระกิ่งจึงเป็นพระเครื่องที่นิยมอาราธนามาทำน้ำมนต์จวบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ พระกิ่งที่นิยมบูชาและหายากคือพระกิ่งประวเรศ วัดบวรนิเวศวิหาร พระกิ่งวัดสุทัศน์สร้างโดยสมเด็จพระสังฆราชแพร พระกิ่งชินบัญชร อุดผงพรายกุมาร ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พระกิ่งชัยปราการหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระกิ่งตั๊กแตนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นต้น ที่เอ่ยมานี้เป็นเพียงตัวอย่างพระกิ่งที่หายากบางส่วนเท่านั้นนะคะ ยังมีพระกิ่งที่โด่งดังและมีราคาสูงอีกหลายเกจิที่สร้างเอาไว้ แล้วแอดไม่ได้กล่าวถึงค่ะ สำหรับวันนี้จบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์และติดตามช่องให้แอดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ